สวัสดีตอนเช้าครับ ทุกคนนะครับ พาทุกท่านมาชมวิวที่ห้วยกระบอกนะครับ ห้วยกระบอกนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะครับ ข้างหลังเป็นวิวภูเขาสวยนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ไม่เห็นนะ นะครับ เดี๋ยวให้ดูแล้วแผนของให้ดู นี่เห็นไหม นี่ภูเขาครับข้างหลังนะครับ เนี่ยครับ สวยมากครับ ก็ บรรยากาศช่วง เช้านะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็8 โมงนะครับ เริ่มมีแดดออกมาแล้วครับจาก ภูเขานะครับ นี่ครับ วิวเขาสวยๆ นะ ตรงนี้ก็มีคาเฟ่หลายแห่งนะครับ บริเวณห้วยกระบอกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคาเฟ่ดังๆต่างๆ ที่ผู้คน มาเที่ยวธรรมชาตินะครับ แล้วก็มากัน มันจะเป็น Sunset Lagoon นะครับ Sunset Lagoon อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มีโรงคั่วกาแฟ วังน้ำเขียวอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีอีกประมาณ 2-3 นะครับ ริมลากูนริมลากูนด้วย ริมลากูนก็อยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยนะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีบรรยากาศที่ อยู่ติดห้วยกระบอก แล้วก็ ฉากหลังเป็นภูเขานะครับ เป็นวิวสวยอย่างนี้เลยนะครับ มีโต๊ะให้นั่ง ชมธรรมชาตินะครับ ต้อนรับฤดูการท่องเที่ยว ก็ต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวนะครับ ฤดูหนาว สำหรับที่นี่นะครับอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ ก็พร้อม ที่จะต้อนรับ ทุกคนมาเที่ยวชมธรรมชาติกัน แล้วก็คึกคักนะครับทุกปีก็ คนมาเที่ยวกันเยอะมากเลยครับ เนื่องจากเป็นสถานที่ที่ไม่ไกลมากจากกรุงเทพนะครับ นะ แล้วก็จากอุตสาหกรรมต่างๆชลบุรีอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาได้ขับรถมาชิวๆนะครับ มากางเต็นท์อะไรเงี้ยนะ ครับ นี่นะครับก็เป็นวิวที่สวย ถนนเส้นตรงนี้ก็เป็นถนนที่ วิวสองข้างทางนะครับ <coughs> วิวสองข้างทางก็มี ดอกไม้เนาะ แต่ข้างหลังผมก็มีดอกไม้สวนดอกไม้นะครับ สวนดอกไม้สวยๆนะ ครับ เห็นไหมมองไปข้างหลังก็ยังมีสวนดอกไม้เลยครับ นี่ ดอกไม้แบบนี้นะครับ นี่สวยเลยนะครับ คน ผ่านมาทางนี้นะครับ เขาใหญ่วังน้ำเขียวนะครับ ก็มาเที่ยว สูดอากาศ ดีๆนะครับ อากาศเย็นๆช่วงนี้นะครับ ได้เลยนะครับ